ใครวันอังคารพิมพ์มาหน่อยวันอังคารมาอำนาจ
อำนาจ อำนาจและบารมีนะคะ สีชมพู
ชมพู
ชมพูนี่ค่ะสีชมพูก็สีโรส แล้วก็
นี่ชมพูชมพูอ่อนๆชมพูโรสนะคะกุหลาบสวยๆ
ใช่ค่ะ ค่ะ แล้วก็สีดำ
แล้วก็สีดำ รวยมหารวย สีดำแล้วก็สีม่วงเหรอ
สีดำสีม่วงค่ะ สี น้ำตาล
น้ำตาลนี่ลูก
แล้วก็ หกค่ะอันนี้คืออำนาจ
อันนี้คืออำนาจนะคะ
บารมี
ของคนวันอังคารอำนาจเอาไว้ทำอะไรแม่วันนี้นะคะถ้าเกิดว่าคุณจะเป็นคนหนึ่งที่ต้องบอกว่าขยายความเจริญยิ่งใหญ่เนี่ยสีพวกนี้จะทำให้คุณเนี่ยเจริญยิ่งใหญ่มากยิ่งขึ้นในธุรกิจการงานนะคะดังนั้นอำนาจบารมีสำคัญมากๆเลยสำหรับใครที่ต้องการในเรื่องของการขยายกิจการให้มั่นคงรุ่งเรืองเฟื่องฟูพวกนี้นะคะก็ต้องใช้ที่มีอำนาจนะคะนี่คือของวันอังคารนะคะเดี๋ยวนะอันนี้นะคะถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่เป็นเจ้าของธุรกิจหรือเจ้าของกิจการนะคะแนะนำเลยนะคะว่าให้ใช้สีที่เพิ่มอำนาจบารมีนะคะธุรกิจจะได้ขยายเติบโตรวดเร็วมากยิ่งขึ้นค่ะนี่คือของวันอังคารนะคะแคปค่ะ
แป๊บ
ต่อนะคะสีที่ได้ในสุขภาพของวันอังคารค่ะสีที่เสริม
สุขภาพคือสีเขียวเหนียวซับอันเดียวเลยค่ะ
อันเดียวเลยนะคะอัน่นี้สุขภาพนะคะของวันอังคารค่ะ
ใช
ต่อค่ะลูก
ต่อไปโชคลาภ
โชคลาภของคนวันอังคารนะคะ
ของใช่ สีส้ม สีเหลืองสีทอง
สี ส้มเหลืองทองแดง
แดงใช่ค่ะ
ส้มเหลืองทองแดงอันนี้สีเพิ่มอะไรนะคะ
โชคลาภ
โชคลาภใครชอบโชคลาภนะคะโชคลาภลาภลอยฟุกฟุกนะคะของขวัญของฝากทุกสิ่งอุ๊ย รวยมหารวยนะคะ อันนี้สีเหลืองกับสีทองนะคะ แดงทองเหลืองส้มนะคะของวันอังคารนะคะโชคลาภจ้าต่อลูก
อันนี้เงินทองทรัพย์สมบัติค่ะ สีเทาอย่างเดียวเลย
เงินทองทรัพย์สมบัติของวันอังคารนะคะจะเป็นสีเทาสวยเวอร์สวยมากแม่นะคะสวยมากนะวันอังคารนะคะเงินทองทรัพย์สมบัติอยู่ในช่วงกำลังสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะสีเทานะคะต้องถามว่าคุณอยู่ในช่วงไหนของชีวิตจะได้เลือกใช้ถูกบางคนรวยแล้วก็ไปใช้สีสุขภาพ
สวยมาก ใช่
นึกออกใช่ไหมคะเป็นช่วงที่สร้างเสร็จแล้วไปใช้สีสุขภาพนะคะเป็นช่วงที่กำลังสร้างใช้สีนี้เป็นช่วงที่นะคะอยู่ในช่วงการลงมือทำนะใช้โชคลาภได้ค่ะเป็นช่วงกำลังขยายธุรกิจนะคะให้ใช้อำนาจบารมี ต่อค่ะ